ค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel พามาซื้อขนมจีนค่ะร้านป้าติ๋มเจ้าประจำค่ะ ไว้ถ้าหยิบจับเนาะค่ะอาหารก็ต้องใช้ถุงมือเด้อพี่น้องขนมจีนสวยๆจ้ะ อันนี้ ค่ะพี่น้องอันนี้เป็นน้ำยากะทิเด้อจ้ะแซ่บๆเพิ่นเฮ็ดข้นดีดีค่ะ ฮ้อนๆค่ะพี่น้องอยากบ่จ้าพี่น้อง ป้าเพิ่นขายมาหลายปีแล้วค่ะแม่โจ้ก็มาอุดหนุนเพิ่น เป็นคนอีสานบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องก็อยู่ที่ศรีราชาชลบุรีนำกันนี่ล่ะเด้อจ้ะ แซ่บๆ น้ำยากะทิพี่น้องหอมกระชายเนาะค่ะ หอมกระชายหอมเครื่องเทศ มาค่ะอยากบ่พี่น้องมาเด้อ ขนมจีนสวยๆแม่โจ้ก็อุดหนุนเพิ่นมาหลายปีแล้วนะเนาะค่ะก็มากินนำเลาฝากท้องนำเลาเนี่ยล่ะเนาะค่ะเนาะ สวยๆพี่น้องนี่ผัก ตัวๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นน้ำยาป่าจ้ะพี่น้องก็จะเข้มข้นเด้อจ้ะเด้อ ก็จะเผ็ดนิดหน่อยพริกเยอะๆเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสายรักหมี่กะทินะคะอันนี้เป็นน้ำยาหมี่กะทินะคะ มีกะทิป้าเพิ่นก็ขายเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ทีนี้เราก็จะรอมาเด้อค่ะผู้ใดอยากน้ำลายสอ น้ำลายไหลไหมคะมาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันพี่น้อง ฮ้อนๆพี่น้องอายห่วยๆ อันนี้จะเป็นน้ำยาแกงไตปลาเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำยาไตปลาค่ะสูตรป้าติ๋มแซ่บๆ นี่ค่ะ กินกับขนมจีนเนาะพี่น้อง อันนี้สายน้ำยาไตปลาห้ามพลาดนะคะ รสจัดห้ามพลาดนะคะแซ่บๆพี่น้อง ค่ะ ป้าติ๋มเพิ่นเฮ็ดสูตรเพิ่นค่ะ น้ำยาไตปลาแซ่บๆเลยจ้าไปกินกับขนมจีนเนาะพี่น้องอวดๆ ค่ะพี่น้องอันนี้ตีนไก่ต้มไว้ถ้าเฮ็ดน้ำยาเขียวหวานมาชมพร้อมกันเลยค่ะ น้ำยาเขียวหวานเนาะจ้ะเนาะ นี่ป้าติ๋มเพิ่นกำลังต้มตีนไก่ไว้เนาะค่ะพี่น้องก็จะได้เฮ็ดน้ำยาเขียวหวานกันเด้อค่ะ ก็มารับชมรับฟังกันนำแม่โจ้ Channel เด้อค่ะพี่น้อง น้ำยาเขียวหวานจ้า มาทำเลยอันนี้น้ำยาเขียวหวานเนาะจ้ะเนาะ ป้าติ๋มเพิ่นกำลังทำเนาะจ้ะเฮาก็ใส่ขาไก่เนาะป้าเนาะ
อืมใส่ขาไก่
ใส่ขาไก่ไป
เนื้อไก่
แล้วเราก็จะคนให้เข้าเครื่องกัน ในเครื่องก็จะมี เครื่องแกงเขียวหวานเนาะป้าเนาะ แล้วก็จะ เป็นพริกแกงเขียวหวานเนาะป้าเนาะ ใส่กระชายค่ะทุบลงไปพี่น้อง
ใส่อามูมิ
เป็นสูตรดั้งเดิมด้วยค่ะนี่ขาดไม่ได้
อามูมิอามูมิ นัวนัว
ขาดไม่ได้คือผงนัว ค่ะ
จ้าแป๊บหนึ่ง
ใส่วัตถุดิบไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเราก็จะมา
เทกะทิเดี๋ยวป้าเทกะทิ
เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ใส่กะทิจ้า เอ ค่ะ ใส่น้ำกะทิอ้วนๆไปเลยพี่น้องแล้วเราก็จะ
เร่งไฟขึ้น
มาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะตอนที่ว่าสุกแซ่บๆฮ้อนๆเนาะพี่น้องจ้า นี่ค่ะแกงเขียวหวานเฮาพี่น้อง ตาแซ่บบ่ค่ะป้าเพิ่นใส่มะเขือกับ ใส่โหระพาลงไปเนาะค่ะเนาะก็จะเป็น น้ำยาแกงเขียวหวานแซ่บๆค่ะบัดทีนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็จะสุกแล้วค่ะเฮาก็มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องแกงเขียวหวานเฮาก็เสร็จแล้วเด้อจ้าพี่น้องฮ้อนๆพี่น้องจ้ามาเด้อแซ่บๆนำแม่โจ้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็พามา กินขนมเส้นมาซื้อขนมจีนเนาะค่ะร้านป้าติ๋มเด้อค่ะเด้ออยู่ศรีราชาชลบุรีนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อจ้าเด้อ เพิ่นก็จะติดถนนเนาะค่ะเนาะ ก็มีน้ำยาป่าแหละเนาะค่ะที่แม่โจ้ได้ลงไปน้ำยาป่าน้ำยากะทินอกจากเราก็มีน้ำยาไตปลาแล้วก็ มีกะทิน้ำเด้อจ้าพี่น้องอันนี้ก็เป็นแกงเขียวหวานค่ะฮ้อนๆเด้อจ้าพี่น้องคลิปนี้แม่โจ้ก็พามาซื้อขนมจีนกินขนมจีนร้านป้าติ๋มเด้อค่ะ แม่โจ้ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะจ้าพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์ทุกเลิฟทุกไลค์เด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุผู้สุขคนเด้อจ้าคลิปนี้แม่โจ้กับพามากินขนมจีนกับสิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะพี่น้องขอบพระคุณมากมายค่ะสวัสดีจ้า